ออกสามเจ้าหนึสามกูดคันเอาปูเป็นต้นยางที่หอยู่สวนแลหอกปูไปคิดละเมนเอาเอาเดออันเดียวแต่อันนี้เขาปูกเป็นตะพันละเมนสามอันนี้อบบดเจ้าหนอจนอเดนี่กกตจวดนเท่านอดูตะพันี่หกอันนะตะพันตาตอตกูเนอคนกดจวนะกดจวนตัวเนะเจ้าตัวรู้นะสิตัวนี้ยเจตัวกดจวสิปเจนา nó rồi nè của cháu phan chi nhớ dù youtube thea facebook nè ở hà mồ mồ cà chỉ cho tê tê phá tài ơi tài ơi cái gì cô như con đi bỏ nữa nên giờ cho tập phan thì tao rồi này nó cho câu chúa nè câu chúa này, anh ấy มันบบเมนเจ้าของแท้เลยนะเจ้าปอมเลยเจ้าปอมแล้วเอาเล้วแต่นี้เขาจิ้มเนาะเอาบึ้งทุกเพื่อนทุกคนชมนี 100, ่เป็นตาพันเลยของกระดัมเลยเขาจะบุ้งว่าน้ำเบอรยอย่างนี้เขาบุ้งว่ากระดำนี่นะผมก็ไม่รู้จะ พูดยังไงเพราะว่าผมก็พูดภาษาไทยก็ไม่ชัดเนาะอันนี้เป็นวิธีการของผมพูดตะพันยางปลาวิธีจักเม็นวิธีของทำเกษตรกรร,กร,กรทางไม่ยังบ้านอะเนาะอันนีน้ผมพูดนี่ได้ว่าผมพูดนี่ระยะห่างอะระยะห่างประมาณประมาณ ก็มันเม็ดปลายนี่เนาะจอนดูเด้ซะจ่าเลยอีเมเตอร์อีเมเตอร์คุณเนาะคุณนี่นอนในงานนะตับพันเนาะจอนว่าตับพันชงเนาะบ้าเสือด้อยู่อย่างนั้นต๋อยอะไรหันไอ้ขอนี่ยนอนเดี๋ยวเจ้าตัวจอนนะแต่จะกุญแจมอมยอมเบี้ยหล่อนุ่งห่วมันจะตับพันนะซื่ออะไรอย่างวิธีการเดี๋ยวกูนะอันนี้เป็นวิธีการของคุณเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่ว่าเขาปลูกเบีย้ยละลายเยอะๆเนาะถ้าว่าเขาได้ขายเบีย้ยได้ผมก็จะได้ขายตาพันอันนี้ก็เป็นวิธีการของผมเนาะเพื่อนๆทุกคนท่านชอบวิดีโอของผมกกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับอันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดู มูลบ,บัตบรข้นใหม่นาะมูลบัตรเป็นดางนี่เนาะอันนี้เป็นกิจการนี้เลยงานี้มันงานบุญหลายแล้วปุ๊บผมจะอนะไรในข้อแคบบริเวณนี้มาแล้วอาทิตย์หน้าผมจะเอายามาชี้ใช่เนาะเอาเพื่อนทุกคนดูนครับเหนืหน่อยยากครับ đây có này nó nhai nó đây đầm là ấy mình mà mình là bộ hết như nó mình ถ้าเราเจั์ต้ดนดอยเรา้อนตองนรงน่ยเจยอยู่นี่ใช่จ้ะกุดชวนเจอนลยเจน่นแหะจะเ,เต,ตดอนะจะพูดยังงนะอันนี้มันกิดตะพันนะ่ะิดไหลสามตาสามตามาออกสามเจ้าหนึ่สองสามกูดคันเอาปลูกเป็นต้นยางที่หอยูส่สวนแล้วหปลูกไปกิดและมินหอบเอาเอ,อันเดียวแต่อันนี้เอาปลูกเป็นตะพันละมนสมอันนี้อ,อบบ จน้าจน้เจนี่กััวนะ้าน้าแตพันหกตน้าต่พันทาตตัวกูนะคนไกดจวนกตัวเจนตัวนี้นะเ้าตรวลูกนาชิ้ตัวเน่ยเจมอตวก็วดชิบเจนะเจ้นจะเอานาะแจ้วกตัวที่จะเอาเอาลูกของเท่เนาะอโอ้เปนะ